แล้วพ่อ พ่อเป็นไงผู้สาวเก่าปันใจแล้วพ่อ
ผู้สาวเก่าเราก็นิสัยใจคอดีอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่ามันนั่งเป็นไปบ่ได้ดอกหมูหันก็เว้านัวหัวม่วนไปซื่อๆดอก
ครับ
เออคือว่าแต่พอมาเอารอบสองนี่พอบ่เอาดอกพอยึดมั่นเพราะว่าพอหักยายผู้เดียวบัดหาลังเสียยายเบิ่งโทรศัพท์อยู่นั่นอันหมู่นั่นคือผัวเจ้าเว้าเล่นเด้อเออ
<laughs>
คือว่าผัวเจ้านี่หักเจ้าผู้เดียวเกิดมาต้องผัวผัวหนึ่งเมียเดียวด่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่น
อันทุกทุกอย่างคือโบเลน
เออทุกอย่างคือเว้าเล่น เพราะว่าพอเสียงกับตัวไปแน่
ครับ
อันความเว้าจริงเนี่ยเล็กน้อยดอก
พ่อตอนนี้พ่อเห็นบ่ขนาดผู้สาวเก่ายังปันใจ
แมน
บ่ว่าตั้งแต่ผู้ขนาดเศรษฐีเลยยังอยากกอดพ่อเนาะ
แมนครับแต่เศรษฐีเมืองร้อยเอ็ดเพิ่นก็ว่าพอเสียงเว้าดีบ่เป็นตาตัวผู้ใดดอกพะนะ อืม เพิ่นก็นั่นเพิ่นที่ให้เฮ็ดไอเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๋ยอยู่ครับ
พี่ ครับ
เพราะฉะนั้นพี่น้องใจเย็นๆครับมีปุ๋ยสูตรใหม่ที่มาแนะนำให้พี่น้องอยู่ครับเออพี่น้องสิได้ใส่ในปีหกห้าครับ
ครับเอาอ่อนพ่อเป็นไงซีเคฟอร์มีตัวนี้คนถามหาอะไรบ่
ที่แค่วันนี้กะกะห่างๆถามก็คือพี่น้องคือสิกินบ่ทันหมดโดยมากก็สิมีแต่พี่น้องผู้เก่าซื้อไปกินจังซี่นะซื้อไปมันกิน
ถือถุงหนึ่งในเกือบเดือนเนาะ
กับถูหนึ่งก็ได้เป็นเดือนเพราะฉะนั้นเออ
มันก็เลยโทษห่างๆนะพ่อ
แมน
เอาจังสี่พ่อเซ็งเบิดหนีแล้วอยากให้มันเบิดหนีพ่อบอกว่าสื่อซีเคฟอร์มีของหันได้พ่อ
ครับคือว่าพอเสียงกันนั่นแหละครับซื้อซีเคพอดมิกครับซอยหมูหันไปถ้ามันดีมันตอบโจทย์ซีเคพอดนิมิกครับ กันงัวตัวใดบ่ขึ้นกินแล้วมันก็ขึ้นควายตัวใดบ่ขึ้นกินแล้วก็ขึ้นครับกินแล้วก็บำรุงน้ำนมน้ำครับ
ครับ
ขณะนั้นก็ติดต่อหมูหันก็ได้ครับ
เพราะว่าพ่อเซ็งเบิดหนีแล้วผมอยากเบิดหนีคือพ่อเซ็งเนาะ
ครับพอเสียงหมดนี้แล้วครับ ครับ
เอาผู้ใดสนใจนะสนใจเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งสามห้าสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดนะพ่อ
ครับ
เอาอ่อนพ่อผมถามแน่
ครับ
คนที่หมดหนีแล้วมันมีความรู้สึกอะไรพ่อ
ครับมีความสุขครับคนที่บ่มีหนี้มีสินมันก็ ให้ว่าได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังจังที่แม่หมูหัน
ครับ
ก็คือไปเรื่อยๆมาเรื่อยๆคือว่าเออ
ครับ
ใบจังที่มาจังที่หาลังเทีย เฮาบ่ได้งัวได้ควายมาแต่ว่าเพิ่นจ้างไปจังที่ก็พอได้ใช้ได้ลูกให้หลานกินไปนำจังซี่นะ
บ่ต้องดิ้นไหนแล้ว
เออบ่ต้องดิ้นหลายไปเรื่อยๆ
บ่มีดอกเบี้ยแล้วนะพ่อ
ครับครับ คือถือแต่ละว่ามันเคียงแล้วนะบัดนี้นะครับ
รู้สึกว่าพ่อรอขึ้นหลายเด้
เออเออบ่ได้กระวนกระวายหยังครับ
ตัวนี้ตัวนี้พ่อก็รอขึ้นหลายเสือก็งามหมวกก็รอกระเป๋าก็ดี
เพราะ ครับ ครับกระเป๋าก็ดีครับ
พ่อ
เออ
สปอร์ตชั่วอันนี้เนี่ย <laughs> อีหยังเนี่ย
ครับ
บ่แม่นบ่แม่นอันนี้ไหม
อันนี้ครับแนวช็อตงัวครับงัวตัวใดมันขึ้นรถยากๆเขาก็จิตจังที่มันก็เต้นขึ้นครับ
เต้
แมนคือห้ามอย่างเดียวว่าเย้าไปหยอกผู้สาวครับ เออ ครับ ขันพกไปเรื่อยนั่นขันผู้บ่จักหยังป้าเท่านี้พกว่อตัวมัน
ตัวตำรวจเตะว่าผมมีวอเตะ
ครับ ครับตัวตำรวจก็ได้ครับ
อ่าโอเคพอบอกกวนราคาขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ